สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา React L'OFFICIAL ฟรีนเบ็คที่เขามา วาดรูป art เอิร์ธกันโอ้ <laughs> ตอมอรีแอค คลิปนี้อาจจะเป็นคลิป React แบบสั้นๆ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูตอมอ React No More Blues นะครับผมหรือใครมาดูย้อนหลังนะครับผมถ้ายังไม่ได้ดู MV No More Blues ไปดูด้วยนะครับผมเดี๋ยวตอมอติดไว้ตรงนี้ให้นะครับผมและก็วันนี้เราจะมาดูฟรีนเบ็ค L'OFFICIAL Art Class กันนะครับผมอาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ความน่ารักยาวมากไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีจ้
ะฟรีน
ะ
า
ค่ะ
เบกกี้ค่ะ
และนี่คือ L'OFFICIAL
สวัสดีจ้า
Art Class ค่ะ
เย้
สิ่งแรกที่คิดว่าเป็นตัวแทนของตัวไหน
หนึ่งสองสาม
อะไรวะ
เฮ้ย หมา
มันคือหมา
อ๋อ
อ๋อกับแชม
ชนม
ชานม
นม ใช่
พี่บีชอบหมา เห็นหมาแล้วยิ้มตลอดค่ะ ก็เลยแล้วตอนนี้ก็มีหมาด้วย
แต่หนูวาดหมาเหมือนหนูมากเลยลูกสาวแต่ไม่เป็นไร
ก็เลยคิดว่า
ให้อภัยว่า
หมาแน่นอน
อืมของหนูเป็นชานม เพราะว่าน้องชอบกินชานมค่ะ
ใช่
ว่าสิ่งที่อยากมอบให้กันและกันในตอนนี้
อุ้ย หัวใจว้าย
หนึ่งสอง
ดอกไม้กับรอยยิ้มปะ
พระอาทิตย์ที่สดใสก็อยากให้มีวันที่ดีๆในทุกๆวัน
ที่สดใส
อาจจะจับต้องไม่ได้ก็อยากให้มันสดใส
แดดร้อนมากแล้วลูกอ๋อไม่ใช่คนละเรื่อง
ของพี่ฟินเป็นดอกลิลลี่ค่ะ เป็นดอกไม้ก็ให้น้องแบบสดชื่นสดชื่นกับดอกไม้ มันบริสุทธิ์มากค่ะแบบลิลลี่สีขาวอะไรเงี้ยอบอุ่นดีค่ะ
ว่าสิ่งที่อยากให้ เป็นจริงในอนาคต
อุ้ย แหวนเพชรว้าย มีรถมีบ้าน
เอ้
อธิบายนิดนึงอธิบายนิดนึง
ยละ อะไรอ่ะ
รถ
โอ้ <laughs> นึกว่าเต่าลูก
รถ เฮ้ย
พี่ก็ว่ารถ
เฮ้ย
ว่างเปล่า
คือ อันนี้คือบ้านพี่ฟินอยากมีบ้าน
อันนี้คือมดเหรอ
ไม่
มดเหมือนมดจริงบิน
คือหมา หมาสองตัว
พี่ฟินว่า Pink Porsche
โอ้พิงพอช
เพราะว่าเบกกี้มีบ้านแล้ว แล้วก็สิ่งที่ยังไม่มีก็คือขับรถ แล้วก็รถ Pink Porsche น้องอยากได้ก็เลยวาด
ใช
อันนี้ให้
่
โอ้ยพิงพอชเลยอะแก
และนี่นะคะก็คือ Art Class ของพวกเราฟรีนเบคกี้ค่ะ
ฮะเสร็จแล้ววะ
ใช่ค่ะฝากติดตามพวกเราใน L'Officiel Plus นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
รอดูเลยอ่ะ
ตอมอรีแอค
จบแล้วว่าเร็วมากเลยรอดู L'OFFICIAL แบบเต็มๆน่าจะมีแหละเนาะตอมอคิดว่าเขาน่าจะทำออกมาแหละในเมื่อน้องไปแล้วเขาก็ต้องมีคอนเทนต์คอนใจมาให้เราได้ดูกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่ายังไม่จุใจเดี๋ยวไปกรี๊ดกับตอมอที่ No More Blues ต่อนะแต่ถ้าใครมาดูย้อนหลังก็นะจ๊ะอย่าลืมไปดูตอมอ React No More Blues ด้วยนะแล้วก็ฝากดูตอมอ React Gap the Series ทั้งหมดตั้งแต่ 1 ยัน 12 อีกครั้งได้ไหมทำให้หน่อยได้ไหมเออ ได้แหละนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะผมต้องลาคลิปกันไปเท่านี้เป็นสั้นๆนิดหน่อยไม่ว่ากันแต่สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอมอรีแอคด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ วันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อันยอง